มื้อนี้แล้วเนาะขั้นจังซั่นมื้อนี้เฮาไป
จัดการมันแล้ว
ไปถ่าหลานเฮาก่อนปะลาปะ
ปะปะเอื่อยปะตั้งถ่าเขาทำสีหนาก็คือได้เอื่อยเด้อ
อร่อยครับ
ว่าจังไดแสนชัย
เขามาหอดบ้านผมเลยได้ครับนี่
เอ้าบ้านตัวตื่นหลังยังไงนี่ล่ะ
เมียนครับหลังนี่แหละครับ
ปืดหลังไงป่านนี้ต้องได้กินต้มไก่ย่างแน่นอน
ได้กินแท้ละครับต้มไก่
แต่ว่ามีคนอยู่บ่ล่ะคือมิดกีรีครับแน่แท้ล่ะ
จังหวะ แม่ครับ แม่ครับ
ห่วยคือเสียงแสนชัยเท่เอื่อย
เอาแม่นอยู่
ลูกแสนตีลูก
แม่นครับแม่
โอ้ยแสนชัย
อยู่บ้านนี้
แม่อยู่อยู่ตัวลูกหลาคือมาเงียบๆแท้ลูก
ไป
ไปป้าขึ้นมาบ้านผมก่อนไอ
ไปละ ไปเอา
แม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
ฟาดหวัดดีลูกหลาหวัดดี
เดี๋ยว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 
ครับแม่
ผู้ใดแน่นี่แนะนำไอ้นี่มีเนาะ
อันนี้แม่ครับผม
แม่
ครับ
หวัดดีครับ
ว้าย
สวัสดีผู้ใดเนี่ย
เป็นตาย่านกับอันนี้นี่
อันนี้แม่ป้าครับผม
แม่ป้าก็สวยหวัดดีครับ
มึงสิเฮ็ดมาหยังนี่
โอ้ย
อุ้ยไอ้ร้อย
ฮะหวัดดีซื่อๆว่าเป็ดติมึงเดามาหยังนั่นน่ะ
เอามันไปเองต้องแม่เป็นแอบอัตโนมัติ
เดี๋ยวให้ถามเนี่ยบัดนี้
ครับ
ลำบาก
มึงได้อีหยังมานำ
เอา มันก็มี
พ่อหมกหม่ำตินั่นน่ะ
พ่อแม่นมองหม่ำตัวแม่
อีหยังสั่น
อันนี้ปลาคอกั้ง
ปลาคอกั้ง
ครับ
ปลาปลาคอกั้งอีหยังมาตัวใหญ่กระดอแท้
ปลาข้อกั้งยังสิไปอยู่ในหัน
อันนี้มันตายแรงมันเลยหดชื่อๆนี่นี่ ขันฝนดีไงกูนี่ตัวแม่
ใหญ่กว่านี้ติ
ปะนั่นน่ะ
ครับ ฮะ
ลูกแสง
ครับ
มานี่เมีย
แสนชัยมาบ้านก็ดีแล้วลูก
ครับแม่
แม่นะมีข่าวสิบอกได้ลูกลา
มีข่าวสิบอกว่าแม่
มีข่าวดีแล้วก็ข่าวร้ายพร้อมได้ลูก
ข่าวดีกับข่าวร้าย
แม่นลูกแสนชัยสิฟังข่าวดีหรือข่าวร้ายก่อนล่ะลูก
หมายความว่าจังไดครับแม่มีข่าวดีข่าวร้ายครับ
เอาจังสี่แม่สิบอกข่าวร้ายลูกแสน
เออต้องฟังข่าวได้ก่อน
ฟังข่าวร้ายแล้วค่อยฟังข่าวดีเนาะ
เอ้า
เพราะว่าฟังข่าวร้ายเสียใจข่าวดีจะได้กบนา
มันแม่นบ่เดี๋ยวนี้ไอ้
อุ้ยเมียมเสียไอ้รถไอ้เกิดก่อน
แม่นแต่ครับ
เออแมนแมนแมน
เออ
เอากระสันผมก็เสียเจ้าได้ไอ้เด้อ
ไปเสียไอ้รถละเสียไอ้รถ
แสน
ว่าจังได๋ครับแม่
คือยังสี่ดอกลูกลา
ครับ
ลำไพ่เมียของแสนใช่นะลูกลา
ครับแม่
ตอนนี้นะมันไม่ได้อยู่นะอยู่บ้านน้ำแม่เลยได้ลูก
เอาไปใส่ละครับแม่
เลย
ละ
ครับ
แสน แม่ป้านั่นน่ะเว้าจังได้มันก็บ่ฟังความแม่ป้าเด้ล่ะ
เอา
มันเล่นเบา
ฮะ
มันเล่นเบาเดี๋ยวนี้มันแล่นไปน้ำเขาแล้ว
ไอ้ร้อย เมียผมเนี่ยบ้าแบบใดเลยไอ้ร้อย
ไทโย
เอา
เฮ้ย
เอาเอาเอานั่นเห็นบ่
ไอ้ร้อย
ดีใจให้ยามบักร้อย
ดีใจน้ำตัว
ดีใจแบบนี้ดูนี่เนี่ย
เป็นหยัง
ตัวฉันได้เป็นบ้าวอีกรอบนึง
มี ไอ้ร้อย
เป็นบ้ารอบสอง
นะ ครับ
โอ้ยก็ดีตัวเนาะ
ก็ดีอยู่หรอกแม่นความบักร้อยนั่นแหละ
อุ้ยแม่ครับ
เป็นยัง
ลูกแสน
เมียผมไปใส่
ฟังแม่เว้าดีๆก็ลูก
เนี่ย
ก็ยังสี่ดอกอีลำไพ่น่ะผู้บ่าวเก่ามันน่ะค่ะมาเที่ยวเมืองไทยมันเลยเห็นกันทั้งๆที่แม่บอกว่า อีลำไพ่มันมีผัวแล้วแล้วมันกำลังท้องกำลังใส่อยู่
ครับ
แล้วมันก็ยังบอกว่าท้องใส่มันก็รับได้ผมสิเอาลำไพ่เนี่ยกลับไปอยู่บ้านผมไปอยู่น้ำผมเลย
ว้า
ไปอยู่นครพนมไหมล่ะ
อีหลีนะครับแม่
แม่นเจ้าลูก
เออนิสัยบ่ดี
ไอ้ลอย
เออ
เมียผมคือบ่เป็นคนเสียงเทีย
บ่เปลี่ยนแหล้วตะกี้มันพัวไปทหารชามเดียวแล่นน้ำผู้บ่าวเก่าอ่อนหลอด
แม่ครับ
ลูกแสนไม่ต้องเสียอกเสียใจดอกลูก
แม่ป้า
มีข่าวดีแม่ก็มีข่าวร้ายคือกัน
มีข่าวร้ายก็ต้องมีข่าวดีต่อคุณแม่
ข่าวไล่แล้วก็มีข่าวดี
เออมีข่าวร้ายแล้วก็มีข่าวดีแม่เบาปิ่นทอง
แมน
เว้ยเบาปิดท้องเนาะน้องผู้ค่ะ
แม่สูนเนาะ
สูนแห้งแต่แม่
ข่าวดีแบบใดเลยแม่
ข่าวดีคือจังสี่ดอกแม่น่ะเป็นมันสาวล่าวันคนสดสวยงดงามงามกว่าอีลำไพ่อีกแล้วก็เป็นเศรษฐีเป็นน้องอาเซียอาเฮียเพิ่นได้ลูกเอาไว้เป็นเมียของแสนชัยแล้วลูกเมื่อนี้น่ะเมียบอกเขาเตรียมการเตรียมงานไว้แล้วสิไปแจ้งเอามื้อนี้เลยลูก
ใช่โย
ดีใจบ่เลย
ดีใจอีกแล้ว
ไอ้ลอย
อ๋อดีใจตัวแม่
ดีใจ
แมน
ทั้งสวย
ให้น่ะ
ทั้งรวย
ทั้งงาม
ฐานะก็มี
ทั้งรวย
แมน
ทั้งเซ็กซี่
แมน
สุดยอดไปเลยน้องสุดยอดไปเลย
ไอ้ลอย
ไม่อย่างแสนชัย
สุดยอดแบบเด้ด้วยนี่ไอ้
สุดยอดตัวเขารวยเขางามเนาะ
งามผมบ่ได้มักนี่เด้อนี่
บ่ได้มัก
ผมฮักเมียผมผู้เดียวแม่ไอ้ลอย
เอาจากแล้วเขาว่าดีใจน้ำน้องเนาะ
ลูกหลา แสน แสนชัย
ครับแม่ป้า
อย่าห้องอย่าไห้ไปลูกหลา
สิให้ให้ยังลูก
ก็สร้างหัวมันเถอะ
อืม
ผู้ยิ่งผู้เดียวนึงนั่นน่ะแม่ป้าหาไว้ให้แล้วงามก็งามสวยก็สวยภาษาซ้ำอีลำไพ่น่ะผู้ให้ก็ผู้ให้จ้อยก็จ้อยเหี่ยวก็เหี่ยวเสี่ยวไม่เฮ็ดอีหยังได้เนาะลูกหลา
ทั้งบ้านนอกทั้งถูกทั้งยากเด้อเอื้อย
แม่นเนาะลูกหลานเนาะยิ้มยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้มอย่าเบะมันผู้ให้
ไอ้ลอย
ผู้ใดว่าเบผู้งามตัวนี้แม่
โอ้ย
ไอ้ลอยครับ
ไม่ยังไงล่ะ
ผมเช็ดจังไดดีแล้วครับไอ้
โอ้ยตอนนี้ก็ตามใจเราไปสักวัน
ตัดสินใจเอาโลดเนาะลูกหลานเนาะ
ตามใจเราไปเตะไอ้ลอย
แสนชัย
มีอย่างในใจจังคุยกัน
ลูกเมียของผมได้ไอ้
เออบอกกับเราสักวันว่าเราหนีไปแต่งของสักวันเปียง
แทงของไอ้แก้ปัญหาให้ผมนี่ได้เด้อ
มันบ่ยากหรอกมันอยู่ในสมองง่ายนี่
เอ็งสั่นเอาเอ็งสั่นเนาะ
แสนชัย
แม่ครับ
ลูกสิไปเสียอกเสียใจอย่างกับผู้ยิ่งพันนั่น
ครับแม่
แม่นคุณแม่ขา
ในเมื่อเขาบ่ฮักลูกแล้วลูกสิไปฮักมันอีหยัง
แมนลูกหลาน
มันนิสัยบ่ดี
ไปหาเอาผู้หญิงคนใหม่ที่ดีๆรวยๆแล้วเขาก็ฮักแสนชัยพร้อมลูก
ถูก
แมน
ไม่ต้อง
ต้อง
อยู่ลูก
เสียอกเสียใจเมื่อนี้เนี่ยแสนชัยทำหน้าตาให้สดชื่น
แมน ยิ้มลูกหลานยิ้มยิ้ม
แม่กับป้าเนี่ยสิไปเตรียม เอาขันหมากเอาสิ่งเอาของน่ะไปแต่งกับสารวันมือนี่ ตามใจแม่เข้าใจปะ
ไปมื้อนี้เลยบ่ครับแม่
ไปมื้อนี้ล่ะลูกหลา
ไอ้ไปเมื่อนี้ ถ้าแสนชัยยังขัดใจแม่แล้วก็แม่จะไม่ยอมเป็นอันขาดนะลูก
เนาะลูกหลานเนาะ
สิไปฮักมันยัง
ตามใจแม่ตัวโลดตามใจโลด
มันไม่ได้ฮักแสนชัยเลยแม่ลูก
โอ้โหดที่แม่นี่
ยังสั่นก็แล้วแต่แม่ว่าแล้วกันครับ
มีก่อนล่ำบ่
ดีมากมันยังสี่ละลูกมันจะเป็นลูกแม่ ตราบใดที่ลูกของแม่นะไม่ได้ดีนะแม่สิยอมได้จังใดละลูกนะลูกเนาะ
ครับแม่
พี่พี่สภาป้าป้าเขาฝ่าไปแต่งเอาสิ่งเอาของแล้วก็ฝ่าผ้าลูกผ้าหลานเขานี่ไปบักลอย
จ๋า
ครับผม
มึงปลอบใจน้องดีๆเด้อ
ปลอบใจเลยบ่ล่ะแม่คุณแม่คะ
เดี๋ยวครับแม่
เบิ้งลอย
ครับ
ขันน้องบ่ฟังความมึงก็มีแนวออยอยู่เด้อลอยเด้อ
ยังล่ะแม่อ้อยคืออ้อยบ่ปิ่น
ป่าข้อกั้งมึงน่ะเด็
ย่างแก้มเราดีบ่ร้อย
แมน
คอยสิบ่เป็นนิ่วก้อนติแม่
เอาก็บ่ต้องเป็นแล้วเนาะมึงก็ย่างสุกๆแล้วมึงก็เอาเหล่ามาจะก้งสองก้ง
นี่
เออ
บีแก้มเราปลอบใจมัน
ร้อย
เด้อลอย
ครับ
สงสัยกะหาแนวยอมใจน้องแน่จากหน่อยเด้อ
คือบ่ยากดอกแม่
แม่ครับ
อืม
แม่ป้า
ว่าจังใดลูกล่ะ
หมดผมพากันเดินทางมาหมดหมูหมดอายแล้วพระท่านกินข้าวจักหน่อย
อ๋อ
เอาบ่ยากลูกบ่ยากเลี้ยงข้าวน้ำซ้ำ
เลยครับ
ว่ายากเดี๋ยวแม่น่ะกับป้าโสภาน่ะสิไปเฮ็ดต้มไก่เฮ็ดลาบงัวไว้ให้กินกินแล้วเฮาจังไปบ้านสาวละวันเนาะเอื้อยเนาะ
ป่า แมน
กินแล้วจังไปเนาะอายเนาะ
บักลา
อาซากเสินแม่สองแม่เข้าพักผ่อนได้เลย ครับผม
เอาข้าจังสั่นน่ะพักกันเว้ากันปรึกษากันเด้อแม่
ดีมาก
ครับแม่
เข้าไปหาเตรียมสิ่งเตรียม
เดี๋ยวผม
บักลา
ของก่อนเด้อลูกหลา
อยู่หน้าบ้านกับอายก่อนเด้
ทำใจ
เด้อ
อครับเด้อ
จ้าทำ
ครับแม่
ไปละ
ใจดีๆไว้ลูกเดี๋ยวบักลาได้เมียคนใหม่แล้วบักลาสิลืมมันทันที่อีลำไผ่นั่นน่ะ
ครับ
รับรองว่าสวยก็อีลำไผ่ก็แล้วกัน
ครับแม่
ใจดีๆนะลูกนะ
ครับ โอ้ยอร่อย
ไม่อย่างอีกให้ดีใจหรือให้เสียใจนี่
ผมทำใจว่าได้แล้วครับไอ้
ทำใจว่าได้แบบไหน
เมียผมทั้งคน
เอา ทั้งเมียทั้งลูก
เมียผม ทั้งลูก
ลูกได้จากเดือนแล้ว
ลูกได้สี่เดือนลอย
ปื๊ดลูกได้สี่เดือนแล้ว
ๆครับ
แสดงว่าใกล้สิออกแล้ว
ใกล้จะออกแล้วไอ้ลอย
มีแต่เหลือตวนชาติแต่ว่าตัดใจสามนีน้ำบาวเราอีเมมา
โอ้ย
อันตัวเสียบ่นี่
ผมบ่อยากเสียมันได้แล้วครับไอ้ลอย
โอ้ตามคบกันมานี่บ่เสียอีเม
บ่เสียครับ
อย่างซี่ไอ้ว่า ตอนนี้เอาใจเราซะก่อน
เอาใจเราก่อนมาครับ
มากบ่มากกับทำท่าแต่งไปซะก่อน เดี๋ยวมือ มืองานแต่งน่ะ ไอ้ที่ปลอมโตเข้าพักหวันแทนก็ได้
เอาสันไอ้เนาะ
เอาจังสั้น
เดี๋ยวหมูตัวสวยเฮาเนี่ยเดี๋ยวหมู
ขาสั้นจังซี่เอาซี่ลามือนี่
เอาจังไหนครับ
ไอ้กับหมอนี่ สิไปหาเนี่ยว่าแต่แก้มก่อน
ครับ
ตัวอยู่นี่คอย คิดไปว่าแต่เขาเสียจังไหนเด้อ
ไอ้เฮ็ดแผนซอยผมเนี่ยได้เด้อ
เออบ่ยากจังน้อยไปนะไปไปไปพาน้องไป
ครับ
หาเนี่ยว่าแต่แก้ตัวเขาอะ
หากเจ้าหากไอ้นั้นสำได้ อยากถามหัวใจคิดจังใด กับความหักเขาเคยเดินเส้นตรงพอเลยโค้งเจอแยกทางเอา เรื่องราวระหว่างสองเฮาบังเอิญมีเขาเข้ามาร่วมทาง นั่งอายนี้ต้องนั่งเหงา คิดหลายเรื่องราวย่านแพ้เขา ที่เพิ่งเข้ามา รักที่เคยหวานแต่อายานกลายเป็นน้ำตาเจ้าหากผู้ใดนอลาช่วยตอบไอมาสิได้ บ่นอ อายกับเขา เจ้าสิเลือกผู้ใด สองทางอย่าให้ค้างใจเป็นเขาหรืออายที่ได้ไป ต่อหากคำตอบนั้นเหตุให้อายต้องน้ำตาคลออายยินดียอมรับทุกข้อบอกโกรธดอกหนอถ้าน้องหักเขา เศร้า อายเศร้าเจ้าหูบ่นาง หากหักสวนทางอายคงต้องย่างบนเส้นทางเหงา แต่ถ้าน้องแค่หักอายแท้บ่ได้แค่เขา ยืนยันมีเพียงสองเฮาก็ขอบใจเจ้า ที่ยัง หักอาย อายกับเขา เจ้าสิเลือกผู้ใด สองทางอย่าให้ค้างใจเป็นเขาหรืออายที่ได้ไปต่อ หากคำตอบนั้นเหตุให้อายต้องน้ำตาคลออายยินดียอมรับทุกข้อบอกโกรธดอกหนอถ้าน้องหักเขา เศร้า อายเศร้าเจ้าหูบ่นาง หากหักสวนทางอายคงต้องย่างบนเส้นทางเหงา แต่ถ้าน้องแค่หักอายแท้บ่ได้แค่เขา ยืนยันมีเพียงสองเฮาก็ขอบใจเจ้า ที่ยังหักอาย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ผู้ฟังเอ๋ยหมอแสนชัยกลับขึ้นบ้านแม่ให้เอาเมียใหม่ แม่บอกว่าสาวลำไพ่หนีไปนำผู้บ่าวแล้วอย่ามัวเศร้าห่วงหา แม่ได้ไปขอหมั่นสาวลาวันอยู่อำเภอศรีเชียงใหม่เอามาเป็นลูกสะใภ้มาถึงมือสิแต่งงาน หันมาทางฝ่ายกรรมคุณสุนันท์อาเซียใหญ่น้องสาวสิได้มีครูสอนเล่าสิเว้าว่าจังใด ฉากนี้พ่อกับอาเซียสุนันท์สิได้จัดงานแต่งงานให้กับน้องสาวลาวัน มวนม้วนพี่น้อง
เด้อเข้ามาเวลา ไก่ เสียงลมพานปราสาทไผเลไลห้องเสียงสนั่น พ่อได้ทา อภิวานสายสัมพันธ์มาจองนาว ข่าวลุงป่าว่าบ่ลืม เช้าคณะหนึ่งในสยามยังป้าปืมคือน้ำดื่มบ่ลืมขันตกลงกันแต่วันงาน ได้ผ่านมา บ่ลาสิน ยังคือดินกับพื้นฟ้าสาเท้ายังเว้าจม เสียงหลานพานมานำลมหวานหรือโคมชมต่อเรื่อง ในคืนนี้ อย่าห่วงนอนโอ้ยเด่นนอน แฟนแฟน เอ้ย ผู้ฟังเอ้ย มือนี้เป็นมือสันวันดี สุนันสิได้จัดการจัดพิธีแต่งการแต่งงานของน้องสาว ดีใจแห้งคักพี่น้อง ว่าแม่น้องสาวผู้ข้าสิบ่มีผัวน้ำบ้านน้ำเมืองเขาเมื่อไรก็ให้แอวให้จองหอจององแอวล่างอ้ายสุมือสุเวน มือนี้ สวยพอแห้งแล้วจากว่าขบวนขันหมากเฮ็ดอีหยังอยู่จังบอก เฝ้าเคลื่อนทับเคลื่อนขบวนมา
เขาเฮียสามรอบแล้วเขาจังขึ้นไป โอ้ย เมาคักเนาะมึงก็ได้ มีความสุขคักเนาะเอ้ยมึงดูน่ะ มื่อนี้ละแสนใจจะมีความสุขสาวลำพันธ์สักที
รักลอยเอ้ยลอย
ไม่ยังปะเนี่ย
ตายนี่แม่เนาะ
ผู้ใดเป็นหยังแม่บักลอย
เฮ้ย
ป้าน มึงเป็นหยังอ้ายปะเนี่ย
จังไหนลอย
ลอยมึงเป็นหยัง
เฮ้ย
ว้า
เฮ้ย
ฮะ
นั่งทับใครจะคลองแล้ว
ไอ้ลุกขึ้นมา
หามึงเอ้ย บอกแล้วว่าอย่ามวนหลายอย่าเมาหลายเห็นบ่
แม่
ปาด
ฮะ
โอ้ยข่อยแม่เช้าออกแล้วแม่รับเลยข่อยเมาเต็มที่เลย
เออแม่บ่ซาดอก
เอาเอาเอาจังที่ถ้าเปลี่ยนคุณแม่ครับ
ว่า
ผมว่าขบวนฟ้อนนี่ เอื้อเวลาเอ้ยไป หากินข้าวกินน้ำกันเพีย
โอ้ขนาดมันเมามันยังนิสัยดี
เออไปลูกไปไปไป
ไป
ยังบ่ลืมบอกหมู่บอกพวกบอกอยู่กินกินข้าวกินน้ำอยู่
แต่ว่า กินเบียร์กินเหล้ากินด้วยอะเนี่ยแต่ว่าเนี่ยนะห่อมาให้ไอ้น้ำเลย
คักเนาะเมาบ่ได้มึงก็บ่ลืมเนาะเรื่องเนื้อน่ะเนาะ
เอาเป็ดตังสี่ตัวเมีย
มันมาคอ
เออ
แม่เอ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บัดดีจ้า
พ่อก็คือกันแม่ก็คือกัน
เออ เออมันอย่างละร้อย
มันเป็นตำราของข่อยตัว
ตำราอย่าง
เป็นตำราอย่าง
ข่อยถือตำราว่า ของชื่อของฟรีกินได้บดมือ
โอ้เตี้ย
อืม
ของชื่อบดมือกับบ่กิน
โอ้ยบักขี่ที่มักมวน
เอาโลดเอาโลดร้อยเอาโลดขางัวสิบตัว
น่ะเห็นบ่ลอย
เราเบียร์อีกสิบล้อหนึ่ง
สมเหมือนพอเศรษฐี
คักบ่
คักอยู่
คักอีหลียังวะ
เอินไปไปหากิน
ลอย
เอาไปเดี๋ยวบอนะ
น้องได้น้องได้แสนใช้ไปจุงไปจุงแขนเจ้าบ่าวมาเอ้าแล้วแล้วมันน่ะเสีย
โอ้อยากเห็นเจ้าสาว
แมนค่ะแมน
อาเชิญนางก่อนเป็นอย่างสนา
เอามานั่งน้ำกันก่อนสนะ <laughs> จะได้ ว่าจะได้จ่ายค่าดองค่าสินสอดมาอยากเห็นหน้าเจ้าสาวสันตัว
เอ อ นั่งสะก่อน
จ้า
เดี๋ยวสิเอื้นเจ้าสาวออกมาหาดอก
ลอย
เตรียมมาความเรียบร้อยไปราคาดองสองแสนห้านั่น
เตรียมมาแล้วอุ้ยสองแสนห้าเตรียมมาแล้วเพิ่มมาอีกห้าแสน
โอ้
ครอบมากหลาย
มัก
มาโพดมาเกินเถอะ
โอ้ยมักคักเนาะมักลูกไผ่
<laughs> เศรษฐีแต่งงานมันบอ
เมน
อย่าให้น้อยหน้าตำตาคนในแถวนี้
เสียหน้าเสียตาบ่ได้
<laughs> เดี๋ยวไปเอาเจ้าสาวมาให้
เอ้าเจ้าบ่าวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลาเอ้ย ลาวัน ลาวันเอ้ย
จ้า
แล้วไปน้อง
เจ้าบ่าวมาแล้วตีไอ้
มาแล้วมาแล้
ไอ้อยู่ใส่เราอยากเห็นหน้าตื่นเต้น
ว อุ้ยอย่าเฝ้าถามหาเจ้าบ่าวผุดไปหวัดดีไหมยาทั้งสองกันไปเร็วๆ
สวัสดีค่ะคุณย่าค่ะ
สวัสดีค่ะลูกป้า
เป็นยังไง
ดลูกไผ่ย่ามาสวยแท
อื้ ม
หมุนด้วยลูก
ป้า
ป้าด
ห้าสิบห้าสิบเลยนะเนี่ย
ป้า ด สวยว่าสวยซื่อๆแอวก็ดีดีเลยคุณย่า
โอ้ย
เอายากับลูกไผ่ยืนเฮี้ยงกันมึงดูว่าคือสีคือกันคักแน่แท้
เป็นเอวบ่ดีเนี่ย เอาถ่ายรูปเซลฟี่แน่สนาม
คุณย่าทั้งสองสวยสวยมือนี้ค่ะ
สวยอีหลีบ่คะ เอ้ย
สวยสวยได้ลูกไผ่นะลูก
ต้องสวยอยู่แล้วลูกเพราะว่าลูกไผ่ย่าน่ะสวยย่าต้องสวยขึ้นลูกไผ่
พอแล้วพอแล้ว
งาจังไดมาปากหมาแต่
อย่าฆ่าตายองโอ้ย
โอ้ย
ว่าปากหวาน
เออกะว่าจังสันเนี่ย
อย่าฆ่าตายองกันมันสิใกล้เลิกใกล้งามเฝ้าเอาเจ้าบ่าวมาแล้วก็ได้เอื้อนหมอพามาสู่
เออแม่นอยู่เอื้อย ไปไปเอื้อยจะไป
เดี๋ยว
ขวัญสัน
เอา
เดี๋ยวเอ้ยไปเอามา
ตัว
หลานไส้จะมาเดี๋ยวนี้
แป๊บหนึ่ง
ห้าอยากเห็นเจ้าบ้าใจเย็นๆลูกลากมันต้องได้เห็นแท้แน่นอนลูกชายแม่เดี๋ยวลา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 
ลูกหลา เจ้าสาวออกมาแล้วลูก เอาเป็นอย่างขึ้นหนาบูดแท้ลูกหลายิ้มจากหน่อยนะยิ้ม
อื ม
ย
เร็วเร็วเร็วเร
ิ้มลูกหลายิ้มยิ้มแล้วเบื้องคุณน่ะเจ้าสาวก็สวยสวยพุ่นน่ะยิ้มจากหน่อยนะลูกอย่าบูดหลายไปไป
็ว มามาให้ แสนชัยเร็วเร็วลูก
มาล่ะมา
มาดูมาดูเนี่ยมาดูมาเนี่ยมาดู เป็นจังไหนลาวัน
อุ้ย
เฮ้ยเจ้าบ่าวจังไหนมารอเถอะ
สำรวมเนี่ยล่ะสำรวมนี่
ยิ้มลูกยิ้ม
ยิ้มยิ้มแค่กันนะลูก
หน้าบูดบูดแม่เจ้าบ่าวแม่
ไปอย่างขึ้นหน้าบูดใช่ไหมดอง
อุ้ยเจ้าบ่าวมาขึ้นนี่ต้อนรับมูอันดึกเกินไปไง
ที่ว่ามันบ่พอใจแต่งที่สนอก
จ้าไม่ได้รับได้นอนบ่ล่ะ
บอ
บ่พอใจได้แต่งตั้งสามแสนอรด
อืม โอ้ยบอกมันยิ้มแหน่มือดี
ยิ้ม
ลูก
มืองามกระดอ
นะลูกหลานยิ้ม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 
แสนชัยยิ้มนะลูก
เออ
ยิ้มยิ่งแขว
เอาบัดนี้ ร้อย
ครับผม
ไปเอาหมอพามมาไปเร็ว
เอ้ยนั่งนั่งนั่งเอ้ยเอ้ย
ไปกับพ่อเบียร์สิ
ๆหมอพามมันสิไกลเลิกไก่ย่ามนี่แม่เนาะ
เอ้ยมามามาเดี๋ยวเดี๋ยวจังสิ
แมนไหม
หมอพามที่หาไว้นั่นตกน้ำตายเมื่อวานนี่ตัว
เอา
เอา
สิได้ใส่แล้วปะเนี่ย
หาจังไหนอะบัดนี้
แล้วมีอีกมีอีกว่าล่ะหมอพามน่ะ
ลอยมึงสิไปเอาไผ่มา
ว่าเหลือแต่แม่หมอตัวพ่อหมอตายแล้ว
อ๋อพ่อหมอตาย
แม่หมอ
ตายแล้วเหลือแต่แม่หมอเอาวะ
เออเออผู้ใดเก่ามาก่อนไปมันมือนี่มันขาดหมอพามบ่ได้
อีหยังก็เอามาโลดลอยไป
โอ้มันสิตายเลย
เด้ผู้ใดเออมันสิไก่เลือกไก่ยามเร็วๆเปล่าไปเอามา
แม่หมอแม่หมอ อยู่บ้านบ่เนาะ
กล่าวถึงหมอคนนี้มาจากโรงพยาบาลยันฮีเป็นหมอดีหมอเด่น พวกผู้ใดขี้เต้าเหม็นให้มันไปอาบน้ำสาแล้วจึงปล่อยมา ซุ่มปวดขาปวดท้องหรือเป็นโรคเบาหวานเป็นนานๆหลายปีสร้างบ่ตายอยู่เฮียนพุน แกแม่นศูนย์เอาให้เป็นหลายๆข่อยนี่บ่อยากปากเป็นขี้กากอยู่ล้อก้นโตข่อยบ่อยากบายซุ่มผู้ใส่หำแหล่ตาใส่บ่เหลียวแลทั้งหำแหล่เถียมผอมจอยพวกผู้บ่าวรอรอหำบ่ทันได้มีหมอให้เซินขึ้นมาทะเม หมอสิได้ แม่นสู่ควร เอ้ยละน้อม
ป้า
แม่หมอแม่หมอ
ดหมอพระ
เอ้า เอาปานเออความสุขอยู่มีแก่เจ้าความเฮิมเป็นของบอกฮุง
อด เอา มาว่าแต่แล้วกินใช่แม่
เอาแม่มากิน
โอ้ยขอได้ลูกบังเฟสมา เห็นแม่หมอสัญจรมาลัดทางพอดี
เอาได้ยินข่าวว่างานตื่นมองไหนเราคอยไปลัดโลด
นี่
เออ
โอ้ย
ร้อย
สมัยคุณมือนี่ข้อวิทย์เนี่ยเขามาขันว่าเรียนเสลียกสลนหามองหายินว่ามีเงินใส่ซื้อกิน
บ่ไม่อยู่ไม่กิน
ขันมีงานมองไหนเรียนลัดโลดทุกมือนี่
นี่ตีหมอพามบ่ร้อย
นี่มองเจ้าใช้ได้เงิน
อันนี้แม่ผู้ไหนเนี่ย
นี่แหละพอ
เจ้าภาพ
พอสู่นั้น
เจ้าภาพตีเนี่ยโอ้ยขอความสุขจงมีแก่ผู้ขาที่แม่เด้อค่ะ
เอา
อืม
คือมาจากสั่นคือขอความสุขให้เจ้าของ
เออบ่
เอาเพันเป็นเจ้าภาพเพันลำเพันรวยก็ขอความสุขขึ้นมาทั้งนี้ส่วนตัว
มาปะ
เฮ้ย
อย่าเว้าโดนมันสิกาย
มามามาจะบอกโดด
ใส่
เลือดกายงาม
มาสู่
มามามา
ขวัญให้เจ้าบ่าวเจ้า
ใส่
โธ่
สาวเร็วๆเอาสาดมาปูเร็วๆ
หาศาสตร์มาปู เออดีดี
เออ
เอา
แม่หมอ
เออ
หยุดหยุด เพียงจะเป็นการเป็นงานคือบ่หาศาสตร์มาปูตอนแขกตอนคน
เอาข่อยรู้อยู่ว่าเจ้าเสียวมาข่อยเลยคิดตัวเจ้า
โอ้ตี เอาเดี๋ยวคอยจิปูเองเดี๋ยวคอยจิปูเดี๋ยวพอเจ้าเนี้ยบอก
มาเร็วๆ
โอ้
ไม่ยังล่ะ
เนาะแม่นหยังล่ะบัดนี้
ตาย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มาขึ้นล้าเต็มข้างแน่แท้เดี๋ยวนี้
โอ้ยสัตว์พุ่นละคอยซื้อไว้ตั้งแต่ปีห้าสิบสองพวกคอย
เดี๋ยวให้คอย
มาใส่
โอ้
ให้คอยถามได้ไหม
ถามยัง
ตั้งแต่เรียนจบหมอมันได้รับงานจะเคลียร์ป่ะก่อน
เนี่ยจบหมอเนี่ย
เออ
บ่แมนบ่ค่อยได้รับดอกได้รับอยู่ตะเกียรับดีดีสู้ขวัญผู้ใดกับสู้ดีดี
เป็นยังไงเนี่ย
เขาตายเบิด
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่